สวัสดีครับบ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ บ่าวเฒ่าพระ เอฟ ซี ครับแฟนคลับทั้งช่องนะครับผมมาใส่บาตรเอาบุญ นำกันตอนเช้าๆนะครับพี่น้องครับ เซียนพูดน้อยครับแต่ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ คุณปุ้ยบัวใหญ่นะครับพี่น้อง ครับคุณปุ้ยจะให้แนวทางต่องวดด้วยครับพี่น้อง ครับจังไปรับชมรับฟังนำกันครับ มาใส่บาตรเอาบุญนำกันครับท่านผู้ชมครับ ปูมาแล้วครับพี่น้องครับ เอาครับ ใส่บาตรเอาบุญนำกันเด้อครับผม ใส่บาตรเรียบร้อยแล้วเนาะครับพี่น้องครับผมครับจังไปฟังนำกันครับผมว่าเซียนพูดน้อยๆครับคุณปุ้ยบัวใหญ่นะครับเนาะแต่ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ งวดที่ผ่านมาครับสามตัวแตกครับ แปดศูนย์เจ็ดครับพี่น้องครับล่างครับคุณปุ้ยก็ให้สองเก้าเก้าสองครับพี่น้องกับคุณปุ้ยจะปล่อยตัวงวดด้วยครับผมถือว่าเป็นเซียนครับของแท้ครับบ่ต้องรอนานพี่น้องครับจังไปรับชมรับฟังนำกันครับผม ครับท่านผู้ชมพี่น้องครับท่านไหนนะครับเนาะอยากจะติดต่อบ่าวเฒ่าครับผมครับเบอร์โทรบ่าวเฒ่าครับ ศูนย์ หก สาม สอง สี่ แปด เก้า หก เก้า ห้าเด้อครับพี่น้องครับเอาฟังอีกรอบครับผม ศูนย์ หก สาม สอง สี่ แปด เก้า หก เก้า ห้าครับท่านผู้ชมครับโทรมาสอบถามได้เด้อครับผมครับเอาครับผมไปฟังคุณปุ้ยนำกันครับ แตกตรงๆครับท่านผู้ชมครับ เซียนพูดน้อยๆครับแต่ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับคุณปุ้ยบัวใหญ่ครับพี่น้องครับหลักร้อยแปดครับตัวเด่นมากตัวเด่นเลยครับผมเด่นบนเด่นศูนย์นะครับเนาะครับกับมาตัวเด่นครับผมจับคู่ตัวเด่นให้ศูนย์เจ็ดครับตรงๆครับท่านผู้ชมครับ สามตัวแปดศูนย์เจ็ดครับท่านผู้ชมครับ เอาครับคุณปุ้ยบัวใหญ่เนาะครับเนาะครับ จะปล่อยตองงวดด้วยครับพี่น้องครับไปรับชมรับฟังนำกันเนาะครับเนาะครับว่าว่าเซียนพูดน้อยๆครับแต่ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับเพิ่นจะให้แนวทางตัวใดครับผมไปรับชมรับฟังนำกันครับงวดวันที่หนึ่งกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าครับ เดี๋ยวบ่าวเฒ่า จะต่อสายตรงครับท่านผู้ชมครับ สวัสดีครับคุณปุ้ย
สวัสดีครับผม
ครับสวัสดีตอนเช้าๆคือเก่าครับผม ครับ งวดนี้เนาะครับบ่เฮ็ดให้ผิดหวังเนาะคุณปุ้ยเนาะ
ครับผม
ครับสามตัวแตกครับแปดศูนย์เจ็ดครับ
ครับผม
ครับ เซียนพูดน้อยครับท่านผู้ชมครับเซียนพูดน้อยแต่ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับโบเน้นพูดนะครับคุณปุ้ยบัวใหญ่ครับ เอาครับคุณปุ้ยบัวใหญ่ครับได้ตองงวดเป็นบ่ครับ
ได้แล้วได้แล้วครับผมตำรวจครับ
ครับโอ้นี่ครับท่านผู้ชมครับ อ่า ได้ตองงวดท่านที่บ่ต้องรอช้าเนาะครับคุณปุ้ย
ครับผม
ครับโอ้ก็ถือว่า งวดที่ผ่านมานี่ครับ หลักร้อยเนาะครับเนาะหลักกับตัวเด่นบนหลักกับจับคู่นี่ก็ถือว่า แม่นยำเนาะคุณปุ๋ยเนาะ
ครับผม
ครับ อืม เอางวดนี่ก็ เอฟ ซี ครับเพิ่นก็ว่า อ่าให้คุณปุ้ยครับผมครับบ่าวเฒ่าครับ
ครับ
โทรตามคุณปุ้ยด่วนครับคุณปุ้ย
ครับผม
<laughs> ครับ
ครับ
อ่างวดนี้ ครับ คัดสูตรคัดเน้นให้เรียบร้อย
ครับผมครับ
ครับได้ต้องงวด
เน้นให้เรียบร้อยแล้วครับผม
ครับอืม หลักร้อยนี่ก็มั่นใจที่เก่า
ครับผมมั่นใจเก่าครับผม
ครับ อืม เอาครับท่านผู้ชมครับ คุณปุ้ยบัวใหญ่ครับ จะปล่อยตองงวดเนาะเนาะคุณปุ้ยเนาะ
ครับผม
ครับ อ่าหลังจาก แปดศูนย์เจ็ด สามตัวแตกครับพี่น้องครับ เอาครับงวดนี้ ตัวไหนครับคุณปุ๋ยแนวทาง
วันนี้ หลักร้อยเด่นเก้ารองศูนย์ครับผม
ครับ ท่านผู้ชมครับหลักร้อยเด่นเก้ารองศูนย์ครับหลักร้อยงวดนี้ครับ
ครับผมเด่นบน เด่นหารองสามครับผม
ครับ เด่นบน เด่นหาร่องสามครับคุณปุ๋ย
ครับผม
ครับ
กับคู่ก็มีหาสองครับผม
จับคู่ หาสองครับ
หาเจ็ดครับผม
หาสองหาเจ็ดครับ
หาแปดครับผม
หาแปดครับ
หาหนึ่งครับผม
หาหนึ่งครับ
แล้วก็สามเก้าครับผม
สามเก้าครับ
สามเจ็ดครับผม
สามเจ็ดครับคุณปุ๋ย ครับ
ครับผม
คู่เน้นครับคู่เด่นครับคุณปุ๋ย
ผู้เด่น หาสองครับผม
หาสองครับ
หาเจ็ดครับผม
หาสองหาเจ็ดครับ
หาแปดครับผม
หาแปดครับ
แล้วก็หาหนึ่งครับผม
หาหนึ่งครับ
ครับ
ชุดเด่นชุดเน้นนี่คือเน้นไปที่อ่าหาเลยเนาะคุณปุ๋ยเนาะ
ครับผมครับ
ครับ อ่า สามตัวครับคุณปุ๋ย
สามตัวก็มี เก้าหาสองครับผม
สามตัว เอาหลักร้อยใส่เนาะครับเนาะเก้าหาสองครับ
ครับผม
ครับ
เก้าหาเจ็ดครับผม
เก้าห้าสองเก้าห้าเจ็ดครับคุณปุ๋ย
เก้าห้าแปดครับผม
เก้าห้าแปดครับ
ครับผมเก้าหาหนึ่งครับผม
เก้าหาหนึ่งครับ
ครับผมแล้วก็ เก้าสามเก้าครับผม
เก้าสามเก้าครับ
ครับผมเก้าสามเจ็ดครับผม
เก้าสามเจ็ดครับ ครับท่านผู้ชมครับสามตัวนี้กับติดไปเลยครับผมอย่าพลาดนะครับเนาะครับถ้าชุดเด่นนี่ก็จะเป็น เก้าห้าสอง เก้าห้าเจ็ด เก้าห้าแปด เก้าห้าหนึ่งเนาะคุณปุ๋ยเนาะ
ครับผมครับ
เพราะเน้นที่ อ่าเน้นที่หลักหา เด่นหาเนาะคุณปุ้ย
แม่นครับผม
ครับ
ครับผมครับ
ครับผมเก้าสามเก้าเก้าสามเจ็ดนี่ก็เป็นชุดร่องครับท่านผู้ชม ครับ อืม ก็ถือว่ากลับมาเดินดีแล้วเนาะคุณปุ้ยเนาะ ครับ
ครับผม
เทิงบนเทิงบนล่างล่างนี่ก็ถือว่ามาตัวร่องสองเก้าเก้าสองนะคุณปุ้ย
ครับผมครับ
ครับชุดล่างนี่เดี๋ยวบ่าวเถาให้คุณปุ้ยได้กันกล่องอีกที่หนึ่งครับ เนาะเนาะคุณปุ้ยเนาะ
ครับผมครับ
ครับบ่าวเถาจังจะ ให้คุณปุ้ยครับ อ่านำมาลงแนวทาง ครับ ให้ท่านผู้ชมพี่น้องครับผม ครับ พาคุณปุ๋ยมาชมบรรยากาศตอนเช้าๆคือเก่าครับผมครับกินกาแฟเรียบร้อยนะคุณปุ๋ยเนาะ ครับ
เรียบร้อยแล้วครับผม
ครับ นี่ครับผมบรรยากาศตอนเช้า ครับ ครับ บรรยากาศทั้งคุณเป็นยังไงครับคุณปุ๋ย
ร้อนครับผม
ห่อนนะครับเนาะครับบ่มีฝนเลยมั้งครับ
บ่มีนะครับ
ครับบ่มีฝนครับทั้งนี้กตอนเช้านี่ก็อากาศดีอยู่ครับคุณปุ๋ย ครับ
ครับผม
<laughs> นี่ครับ เอาครับ กับปล่อยเตางวดมั่นใจคือเก่านะคุณปุ๋ยเนาะ ครับ
ครับผมมั่นใจครับ
นี่แหละครับผมครับ หลังจากหวยออกคุณปุ๋ยกะ ปล่อยเตองวดครับพี่น้องหลังจากสามตัวแตก แปดศูนย์เจ็ดตรงๆนะครับเนาะศูนย์เจ็ดตรงๆครับ หลักลอยเลขเด่นนี่ก็ถือว่าแม่นย่ำจับคู่ให้แม่นย่ำครับ
ครับผม
เอาคุณปุ้ย
ครับผมครับ
อ่า ย่ำให้ท่านผู้ชมอีกรอบนะครับ
ครับผมครับ หลักร้อย เด่น เก้าร้องศูนย์ครับผม
เด่นเก้าร่องศูนย์ครับ
ครับผม เด่น เด่นบนเด่นหาร้องสามครับผม
ครับเด่นบนเด่นห้ารองสามครับ
ครับผมจับคู่
ครับคุณปุ๋ย
หาสองครับผม
จับคู่หาสองครับ
หาเจ็ดครับผม
ครับ
หาแปดครับผม
ครับ
หาหนึ่งครับผม
ครับ
ครับผมแล้วก็ตัวรองสามเก้าครับผม
ครับ
สามเจ็ดครับผม
ครับ
สามตัวครับผม
ครับ
เก้าหาสองครับผม
ครับ
เก้าหาเจ็ดครับผม
ครับ
เก้าหาแปดครับผม
ครับ
เก้าหาหนึ่งครับผม
ครับ
เก้าสามเก้าครับผม
เก้าสามเก้าครับ
ครับผมเก้าสามเจ็ดครับผม
เก้าสามเจ็ดครับคุณปุ๋ยครับ ตัวเน้นก็คือเน้นที่ หลักหาเนาะคุณปุ๋ยเนาะ
ครับผมครับเน้นที่ราคาเลยครับ
ครับก็จะเป็น หาสองหาเจ็ดหาแปดหาหนึ่งครับตัวเด่นครับ สามเก้าสามเจ็ดหลักสามนี่เป็นตัวร่องเด้อครับท่านผู้ชมครับ อ่าสามตัวเด่นครับสามตัวอย่าพลาดเด้อครับพี่น้องเก้าหาสองเก้าหาเจ็ดเก้าหาแปดเก้าหาหนึ่งนี่เป็นชุดเด่นเลยครับผม ครับเก้าสามเก้าเก้าสามเจ็ดนี่เป็นชุดร่องนะคุณปุ๋ยเนาะ
ครับผม
ครับเอาบ่าวเฒ่าก็จะขอบคุณคุณปุ๋ยครับผม ครับ
ครับผม
เอาครับจะรบกวนคุณปุ๋ยสำนีละครับผม ครับ
ครับผมครับ
ขอบคุณครับ
ครับผมครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ครับท่านผู้ชมครับ เซียนพูดน้อยครับแต่ร้อยเปอร์เซ็นต์คุณปุ้ยบัวใหญ่เนาะครับเนาะครับ ให้ต่องวดละครับงวดวันที่หนึ่งกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าครับนะครับพิจารณาเบิ่งเอาเด้อครับท่านผู้ชมครับเป็นแนวทางเนาะครับผมครับหลักร้อยครับ หลักร้อยคุณคุณปุ้ยเน้นที่เก้าครับ เด่นเก้า รองศูนย์ครับเด่นบนครับเด่นหาร่องสามเด้อครับพี่น้องจับคู่ครับห้าสองห้าเจ็ดห้าแปดห้าหนึ่งเป็นคู่เด่นครับสามเก้าสามเจ็ดเป็นคู่ร่องเด้อครับผมกับแนวทางของคุณปุ๋ยจะเน้นตรงๆครับพี่น้องกลับไปน้ำเด้อครับผมติดกลับไปน้ำสามตัวครับเก้าห้าสอง เก้าห้าเจ็ด เก้าห้าแปด เก้าห้าหนึ่งครับเป็นชุดเด่นครับ เก้าสามเก้า เก้าสามเจ็ด เป็นชุดร่องเด้อครับพี่น้องครับถ้าท่านไหนเนาะครับเนาะอยากจะติดต่อบ่าวเฒ่าครับเบอร์โทรบ่าวเฒ่าครับพี่น้องเพื่ออยากสอบถามอหย่างเนาะครับเนาะครับศูนย์หกสาม สองสี่แปด เก้าหกเก้าห้าครับเบอร์โทรบ่าวเฒ่าครับ ศูนย์หกสาม สองสี่แปด เก้าหกเก้าห้าครับบ่าวเฒ่าก็จะฝากไปบรรยากาศไว้คือเก่าครับ ครับครับ บรรยากาศทุ่งนาคือเก่านะครับพี่น้องครับพาท่านผู้ชมมาสู่บรรยากาศตอนเช้าครับผมอย่าเจ็บอย่าจนเด้อครับพี่น้องเงินไหลน่องท่องไหลเข่าสุขคนครับอยู่ดีมีแห้งครับคลิปนี้ฝากไว้สำนีพ้อกันคลิปหน้าบ่าวเฒ่าสวัสดีครับ